โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม A3 Still Alive นะจ๊ะ อ่ะวันนี้ มีคอนเทนต์ที่คุณผู้ชมขอกันมาเยอะนะครับนั่นก็คือการ รีวิวนะครับสกิล PVE นะครับแล้วก็ PVP ของอาชีพ Assassin นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ ความร่วมมือนะครับจาก FC นะครับมี2ท่านนะได้แก่น้องหนุ่มนะครับแล้วก็คุณตาบ้องนะครับแต่ว่าผมจะเอาตัวของน้องหนุ่มเนี่ยมาใช้นะครับเนื่องจากว่ารีวิวทั้ง2คนไม่ได้นะจริงๆผมก็อยากจะเอามาทำทั้ง2คนเลยแต่ว่า อ่ะไม่เป็นไรมันไม่สะดวกจริงๆนะ ก็เลยเอาของน้องหนุ่มมาแล้วกันครับ โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่อง สกิลของ Assassin สาย PVE ก่อนนะครับ อ่ะ ดูที่สกิลกันนะครับนี่นะครับ หน้าสกิลผมจะ จัด แบบนี้นะครับเป็นลักษณะที่ผมใช้ก็คือพุ่งเข้าโจมตีนะครับแล้วก็สกิลเป็นวงกว้างนะครับ ประมาณนี้นะให้จำหน้าไว้นะครับ อ่ะโอเคในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ลองไปใช้งานจริงดูนะครับไปใช้งานจริงดูว่า ได้ผลยังไงบ้างนะ อ่ะโอเคครับผมเจอจุด monster ที่เหมาะสมแล้วนะเดี๋ยวผมจะทดสอบกับเจ้า ตัวนี้แล้วกันไม่รู้ตัวอะไร <laughs> อ่ะมาดู combo กันครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับสาย PVE นะคุณผู้ชมก็สามารถไปปรับใช้เองได้นะครับไปปรับใช้เองได้นะ อันนี้คือถ้าที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วแหละคอมโบมันน่าจะดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันโดนวงกว้างนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องสกิล PVP ของ Assassin นะครับเรามาดูเลยว่าที่ผมจัดไว้มียังไงบ้างนะครับ ที่ผมจัดไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับจะมี2เวอร์ชันนะ2กับ3นะครับซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบว่าหายตัวเข้าไปโจมตีอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ติดชะงัก ส่วนใหญ่จะเป็นสายชะงักแล้วก็อมตะนะครับ สำหรับสายแรกนี้นะสกิลก็ จัดตามนี้นะฮะตามนี้เลยเดี๋ยวอธิบายให้ดูแล้วกันว่า ผมจัดลักษณะไหนนะครับอย่างแรกเลยก็คือ buff นะจัด buff อันนี้คือต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สกิล หายตัวนะครับ หายตัวเสร็จ จะเปิดด้วยสกิลที่หนักๆเลยนะครับก็คือสกิลสุดท้ายนี่นะสกิลนี้คือจะได้สถานะอมตะอยู่แล้วนะครับคือเข้าไปเปิดแล้วก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ แล้วก็ตามด้วยสกิลใบนะครับหลังจากที่เราอมตะเสร็จเราใบเลยนะครับ4วินะ ใบเสร็จเนี่ยเราจะต่อด้วย นี่ครับท่านี้นะครับก็คือท่านี้จะลดป้องกัน critical กายภาพนะครับแล้วก็ จะติดสถานะหยุดไม่อยู่ด้วยคือเราใช้พุ่งไปได้เลยนะเราจะไม่ติด CC อยู่แล้วนะครับท่านี้แต่ว่าเรารับ damage ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะจัดด้วยท่านี้ครับ ลอบสังหารชั่วพริบตานี่นะท่านี้ก็จะติดชะงักนะครับรัวๆเลยนะครับ แล้วผมก็จะจัดต่อด้วยท่านี้นะครับสังหารกลางอากาศนะก็คืองัดศัตรูให้ลอยขึ้นฟ้านะครับเสร็จแล้วเราจะปิดท้าย ด้วย ท่านี้ครับอมตะนะทะลวงม่านควันนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบกับคนให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจัดสกิล PVP ชุดแรกมาให้ดูนะครับก็ผมขอตั้งชื่อว่า เซตลอบสังหารแล้วกันนะครับเพราะว่ามันหายตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีนะครับที่เป็นผู้เล่นนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอใครหรือว่าเจอคุณผู้ชมในไลฟ์หรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามผมอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าในส่วนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ <laughs> มาฆ่าคุณผู้ชมหรือใครก็ตามแต่นะฮะผมไม่ได้ตั้งใจนะคือ มาทำเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้คนจัดสกิล PVP ได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาต หาผู้เล่นก่อนนะครับ มาละผู้เล่น มาต่อหน้าต่อตา ปั๊บ นี่ damage พอต้องใช้ผู้ช่วยด้วย โอเค เรียบร้อยครับอันนี้ต้องใช้ผู้ช่วยด้วยนะเพราะว่า damage ไม่พอนะครับอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับไม่รู้ว่าไปเจอคุณผู้ชมนะ นี่ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะ 1 2 3ชั้นอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ มาจัดอีกสักรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าผู้เล่นท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับแต่ด้านล่างนี้ผมเห็นมีคนฟาร์มอยู่2คนนะครับอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้มีเจตนาจะมา เข่นฆ่ากันนะครับอันนี้คือมาทำให้เป็นกรณีศึกษานะอันนี้บอกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ เจ้าเชนช่วยด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยว damage ไม่พอนะโอเค โอเคครับขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมว่าค่าพลังเขาเยอะนะคนนี้ โอเค ได้อยู่ครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการเซต PVP แบบที่2นะครับว่า เป็นลักษณะไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ครับแบบที่2เราจะไม่หายตัวนะครับเราจะใช้ buff โจมตีนะครับแล้วก็ใส่ด้วย ท่านี้นะครับท่านี้จะทำให้ชะงักรัวๆนะครับตามด้วยงัดขึ้นฟ้า combo ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตามด้วย ทะลวงม่านควันนะครับ skill นี้ก็จะเป็นอวตารนะคล้ายๆคล้ายๆอันเดิมครับแต่ว่าคนละ loop กันนะครับ แต่ว่าเซตนี้ผมจะใช้ท่านี้ด้วยนะครับก็คือ smoke นะครับ ท่านี้เราก็จะเป็นอมตะนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับนะครับแต่ว่าท่านี้จะมีข้อเสียคือ cooldown มัน40วินะแต่จริงๆก็ใช้รวมได้ครับเพราะท้ายสุดแล้วถ้าเกิดเราใช้ skill ครบเนี่ยแล้วเขายังไม่ตายเราก็ต้องกดตีธรรมดาอยู่ดีครับ ยังไงเลือดมันก็ปั๊มไม่ทันนะ อ่ะต่อไปครับก็เป็น skill พุ่งครับเหมือนเดิม พุ่งทะลวงเข้าไปครับท่านี้ก็จะไม่โดน CC นะครับแล้วก็ตามด้วยท่า สุดท้ายครับก็คือโจมตีอมตะนะครับอันนี้ก็คือแรงอยู่แล้วนะ แล้วก็จะปิด job ด้วยท่าชาร์จนะครับท่านี้จะเป็นท่าชาร์จนะตรีท่าชาร์จตี3ครั้งนะครับท่านี้จะเป็นท่าปิดท้ายนะแล้วก็ท่านี้เนี่ยถ้าโจมตีเข้าเป้าเนี่ยมันจะคุ้มกัน buff นะครับเรียกว่ากัน CC นั่นเอง แล้วก็ติดชะงักด้วยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้เซตเนี้ยมันจะใช้ค่าคนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาผู้โชคดีก่อนนะ แถวนี้แหละ มีไหมเอ่ย ได้ยินเสียงแล้วครับ คนเดิมปะ เดี๋ยวนะผมหาเหลี่ยมก่อน อ่ะ โอเคครับได้อยู่นะ ชาร์จป้าบป้าบป้าบ ไปไหนล่ะเอาตายตั้งนานแล้วเหรอ <laughs> อ้าวขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยนะ โอเค ยังไม่ทันใช้ท่าสุดท้ายเลย โอเคครับ อันนี้ขอโทษด้วยนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซต PVP ทั้ง2เซตนะผมว่าใช้ได้จริงนะครับคุณผู้ชมก็ลองมาใช้ดูนะครับเรียกได้ว่ามองไม่ทันเลยแหละจริงๆมองไม่ทันเลยและแถมติดสถานะที่ กวนประสาทด้วยนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสกิล PVE และก็ PVP ของ Assassin นะครับก็ได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะหลักๆผมก็จะเน้นไปทาง PVP นะครับอย่างที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะครับผมจัดมาให้2เซตนะลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับว่า มันได้ผลยังไงนะครับในส่วนนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่โดนผมฆ่าไปด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ทำมาเป็นกรณีศึกษานะครับให้เพื่อนๆได้ เล่นเก่งขึ้นสนุกขึ้นกับ Assassin มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณตัวของน้องหนุ่มด้วยนะครับที่ เอามาให้ผมเล่นให้ผมใช้ในวันนี้นะตอนนี้ก็หัวแดงแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เลยมาดูค่าพลังของตัว น้องหนุ่มนะครับ นี่ครับค่าพลังของน้องหนุ่มนี่เยอะนะครับตั้ง 300,000 กว่านะ 320,000 นะครับรวมกับ โซเชนด้วยนะ เนี่ยของที่น้องหนุ่มมีก็เป็นขอบเลยนะ นี่เขาบอกว่าเป็นสายฟรีด้วยนะครับสายฟรีก็สามารถเล่นในขนาดนี้นะถ้าเวลาเยอะๆนะครับต้องมีเวลาเยอะด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่า status ของ Assassin นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะ ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ HP อยู่ที่ 50,000 นะครับพลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ 48,000 ครับเจาะทะลุกายภาพอยู่ที่ 10,000 ต้นๆครับพลังป้องกันกายภาพอยู่ที่ 20,000 พลังป้องกันไว้อยู่ที่ 15,000 ครับ เดี๋ยวดูในส่วนของ นี่ครับเจาะเกาะ 10,000 นะครับแล้วก็ อัตราคีอยู่ที่ 8,200 นะครับ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ 10,000 นะ ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ การรีวิว Assassin นะครับสกิล PVE แล้วก็ PVP นะครับในเกม A3 Still Alive นะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะครับอย่าลืมเลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมด้วยนะครับที่สำคัญและสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมด้วยนะจ๊ะสำหรับนี้ ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ จุ๊บๆนะจ๊ะ